สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่อง10ความลับที่ไม่ลับของลลิษามโนบาล สาวน้อยมากความสามารถจากประเทศไทย หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามลิซ่าแบล็คพิงค์ ความโด่งดังของเธอ เรียกได้ว่าโกอินเตอร์ของจริง แฟนคลับทั้งในและต่างประเทศ ต่างคอยซัพพอร์ตทุกผลงาน แบรนด์แฟชั่นระดับไฮเอนด์ต่างจับจอง พร้อมดึงมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์กันรัวๆ ในขณะเดียวกันในตอนนี้ ความร้อนแรงในโลกออนไลน์ก็กำลังจะปะทุแล้ว แฟนๆ ต่างรออัปเดตการปล่อยกำหนดการผลงานโซโล่ของเธอ แต่ถึงอย่างไรก็ยังไร้วี่แววจากทางค่ายออกมาในระหว่างนี้ค่ะ ช่วงที่หลายๆ คนรอคอย ก่อนที่จะมีการปล่อยกำหนดการชมเดบิวต์โซโล่ของลิซ่า แอดก็จะพาเพื่อนๆ มาทำความรู้จักกับสาวน้อยคนนี้ให้มากยิ่งขึ้น กับ 10 เรื่องราวสุดประทับใจ ที่เชื่อเลยว่าหลายๆ คนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งเรียบเรียงเรื่องโดยเว็บไซต์ Praew จะว่าอย่างไรมาฟังไปพร้อมกันเลย 1. ฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตส ตอนเด็กๆลิซ่าเองก็ฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตส อีกทั้งยังบอกว่า หากตอนนี้เธอไม่ได้เป็นศิลปิน ลิซ่าก็คงจะบินไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย 2. แรงบันดาลใจในการทำลิลิฟิล์ม เริ่มต้นจากคู่รัก ลิซ่าเล่าว่า ตอนนั้นฉันเห็นคู่รักที่โอซาก้าคู่หนึ่ง เขาถ่ายคลิปกัน ผู้ชายถ่ายความน่ารักของผู้หญิงเก็บไว้ ฉันเลยอยากถ่ายบ้าง โดยถ่ายให้พี่จีซู ตอนแรกก็สนุกดี จากนั้นก็ส่งให้บริษัทช่วยตัดคลิปให้ และคิดว่าแฟนๆ น่าจะชอบกัน เลยอัปโหลดค่ะ 3. ความสำเร็จที่ได้มาต้องมีความขยันมุ่งมั่นและอดทน ลิซ่าจากประเทศไทยมาตั้งแต่อายุ 14 มีหลายครั้งที่อยากจะหยุดทำอยากกลับบ้าน แต่ก็มี member คอยปลอบกันและกันให้เข้มแข็งจนได้เดบิวต์ 4. หน้าม้ามหัศจรรย์ กลายเป็น signature สำหรับลิซ่าไปแล้ว 5. ลิซ่าคือไอดอลผู้มีจิตใจงดงาม ล่าสุดน้องยังคว้าตำแหน่งอันดับหนึ่งไอดอลฝ่ายหญิง แชมป์ไอดอลจอมทำดีแห่งหอเกียรติยศ 6. ทาสแมวตัวยง ตอนนี้นอกจากลิซ่าจะเลี้ยงแมว แล้วยังมีเจ้าเลิฟน้องหมาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว 7. ลิซ่าผู้มากพรสวรรค์ คำพูดของโปรดิวเซอร์ที่ลาออกไปแล้วเคยพูดว่า ขอบคุณประเทศไทยที่ส่งลิซ่ามาเกาหลี แถมเจนนี่ยังบอกด้วยว่าลิซ่าได้ A ในการประเมินทุกๆด้าน 8. ลิซ่าสวยน่ารักอินเตอร์ติดอันดับโลก ใบหน้าที่ดูเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้บวกกับรูปร่างทำให้เธอดูไร้ที่ติ 9. ชุดไหนก็ฟาด เอาอยู่หมดไม่มีเหลือ แฟนๆ อาจจะขัดใจและบ่นสไตลิสต์ว่าทำไมถึงหาชุดแปลกๆ ที่หลายคนอาจเข้าไม่ถึงให้ลิซ่าใส่ แต่จริงๆ แล้วน้องเป็นคนเลือกชุดใส่เองทั้งหมด ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่เข้าได้กับทุกชุดทุกสไตล์ หวาน เปรี้ยว เท่ ได้หมด รอดทุกชุดจริงๆ 10. ลิซ่าเป็นอันดับ 2 ไอดอล K-pop ต่างชาติที่มีลายมือสวย นอกจากลายมือแล้ว เส้นลายมือของลิซ่ายังเคยถูกหมอดูชาวต่างชาติดูไว้ด้วยว่า เป็นลายมือที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ขี้เล่นชอบความสนุกสนาน ทำอะไรก็มักจะสำเร็จ แต่จะมีคนชอบและอิจฉา และนี่ค่ะก็เป็น 10 เรื่องราวของลิซ่าแบล็คพิงค์ซึ่งแอดก็ขอนำมาสรุปอัปเดตให้ฟัง ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ